ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนไบร์ทนะคะ จะมาอัปเดตสกินแคร์นะคะ ช่วงนี้ที่ไบร์ทใช้อยู่นะคะ ทุกคน คือไบร์ทใช้เซตนี้ประมาณเกือบเดือนหรือเลยเดือนไปแล้วอะคือจำไม่ได้แล้วทุกคน คือใช้จนแบบว่าใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็เลยจะมาบอกต่อทุกคน เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้อะมันค่อนข้างที่จะเฮ้ยดีมากเลยนะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญอะเป็นแบรนด์ที่เราอะคุ้นหูคุ้นตาคุ้นเคย แล้วก็ดังมากนะคะ เป็นกระแสอยู่นะคะ ของตัวนี้นะคะโทนเนอร์ ANUA นะคะ ก็คือของแบรนด์ ANUA นั่นเองเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น ANUA รุ่นเก่านะคะที่เป็นรุ่น Shooting Toner นะคะ โทนเนอร์ตัวนี้เนี่ย อันนี้ของไบร์ทขวดที่ 3 แล้วนะคะทุกคนก็คือใกล้หมดแล้วเหมือนกัน ซึ่งวันนี้นะคะเขามีน้องนะคะ ออกมาใหม่เป็นรุ่นนี้เลยจ้าทาดา นี่ ชื่อรุ่นว่า ANUA นะคะ Birch นะคะ Moisture นั่นเองเนาะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ย no sponsor นะคะ แบรนด์ไม่ได้ส่งมาให้นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการว่าจ้างแต่อย่างใดนะคะ คืออันนี้เนี่ยไบร์ทเสียเงินซื้อเองนะคะ ก็เลยจะมาบอกต่อทุกคนนะเพราะผลลัพธ์อะมันค่อนข้างที่จะดีมากจริงๆทุกคน คือไบร์ทอะใช้ทุกวันทุกวันทุกคืนทุกคืนอะไรเงี้ย เฮ้ยมันแบบดีมากแล้วเราก็ลองใช้แบบเงียบๆตอนแรกๆอะช่วงแรกๆที่เราได้มาเราก็จะลง story up story ถ้าใครที่ติดตามใน IG ไปนะ แล้ววันนี้ก็เลยจะมาบอกต่อไว้ว่าเฮ้ยมันดียังไงดีเพราะอะไรแล้วหน้ามันแบบดีขึ้นได้ยังไง เพราะว่าล่าสุดที่ลงคลิปไปก็มีคนขอคลิปแบบว่าสกินแคร์หน่อยเพราะว่าทำไมหน้าใสจังทำไมหน้าดูผ่องขึ้นหน้าดูแบบว่าดูมีความแบบกระจ่างใสขึ้นอะไรเงี้ยเนาะก็คือใช้ตัวนี้นะคะ ทุกคนเนาะเราไม่ได้ใช้สกินแคร์ตัวอื่นเลยนะต้องบอกก่อนนะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มกันเลยทีละตัวดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างขอกดไลค์ให้ก่อน Subscribe ให้ก่อนกระดิ่งให้ก่อน ไปกันเลยค่ะ ว่าตัวโทนเนอร์นะคะ ตัวนี้กับเซรั่มน้องตัวนี้เนี่ยส่วนผสมเขามีความคล้ายกันนะคะ แต่ส่วนที่ต่างคืออันนี้เลยนะ จะเป็นตัวครีมของเขานะคะ ทุกคนที่เป็นกระปุกนะ แต่ว่าในคอลเลกชันนี้นะคะ ของรุ่น ANUA Birch นะคะ Moisture นะคะเขาจะมีโทนเนอร์ที่เป็นแบบแผ่นด้วยนะคะ ซึ่งก็ดังมาก่อน เอ้ย ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ทุกคนอะไรดังมาก่อนงง อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทีละตัวนะคะ ตัวนี้เขาเป็น ANUA นะคะ Birch นะคะ Moisture นะคะ Boosting Toner เองเนาะเขาเป็นโทนเนอร์ 70% นะคะ ปริมาณอยู่ที่ 250 ml นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 790 บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรลดอยู่เหลือ 590 บาทนะคะ ใน Shopee เนาะ คือตัวนี้เนี่ยสารสกัดเนี่ยไปขอพูดรวมไปกับน้องเซรั่มนะ อันนี้ก็จะเป็น Boosting Serum นะคะ นี่เลย ดูดิ เซรั่มอะยังไงทุกคน พูดเดี๋ยวหาว่าอวยนะ คือจะหมดแล้วจ้า ดูดูดู นี่ใช้ไปอย่างนี้แล้วนะจ๊ะ จะหมดแล้วนะจ๊ะว่าไม่ได้ ส่วนโทนเนอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหลือแบบ ก็ไม่ได้เยอะอะทุกคน เพราะว่าเราก็ใช้แบบทุกวันจริงๆแต่ว่ามันหดไปแค่นี้นะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยราคานะคะเซรั่มเนี่ยอยู่ที่ 1,090 บาทลดเหลือ 830 บาทนะคะขอพูดรวมๆนะคะตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องสิวนะคะแต่ว่าเรื่องสิวเนี่ยไบร์ทรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องสิวของไบร์ทสักขนาดนั้นนะแต่สิ่งที่ได้นะคะจากตัวนี้นะคะก็คือผิวมันชุ่มชื้นโคตรผิวมันแบบว่าฟื้นฟูดีมากผิวดูแข็งแรงมากทุกคนตอนที่ใบหน้าแหกอะไบร์ทพูดเลยจริงๆอะพอหลังจากที่ว่าหน้าไบร์ทเริ่มปรับสภาพได้แล้วว่าไบร์ทใช้ตัวเนี้ยคือมันมีความแบบว่าหน้ามันไม่แห้งไม่ crack นะคะทุกคนรู้สึกว่าหน้ามันอิ่มน้ำมันฉ่ำวาวมากๆจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างอ่อนโยนอะทุกคนเพราะว่าไบร์ทใช้มา3ตัวเนี่ยยังไม่มีตัวไหนที่ไบร์ทใช้แล้วแพ้เลยนะทุกคนเนาะก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นโทนเนอร์และเซรั่มนะคะที่เข้มข้นนะคะอุดมไปด้วยสารสกัดจาก ไม้ birch นะคะ 70% นะคะให้ความชุ่มชื้นสูงอันนี้ให้ความชุ่มชื้นสูงจริงทุกคนสำหรับโทนเนอร์กับเซรั่มนะพร้อมกับความรู้สึกที่เบาสบายปลอบประโลมผิวนะคะแล้วก็ราคาลดการระคายเคืองได้อย่างรวดเร็วเนาะแล้วก็มีแพทินอลนะคะกรดไฮยาลูรอนิก10ชนิดด้วยกันไม้ birch จากจองชอนเกาหลีใต้นะคะอุดมด้วยวิตามิน A และก็ C นะคะทุกคนส่วนเซรั่มเนี่ยจะอยู่ที่ปริมาณ 30 ml นะเทโทนเนอร์อยู่ 250 ml นะทุกคนเนาะก็คือ พูดโดยรวมแล้วเนี่ยคือมันเป็นสกินแคร์ที่เป็นรู้สึกว่าเฮ้ยราคาเขาอะไม่ได้โดดสูงเกินไปเว้ยทุกคนคือมันเป็นสกินแคร์ที่แบบว่าชุ่มชื้นดีมากเนื้อสัมผัสดีมากโทนเนอร์แบบว่าสบายผิวมากเซรั่มเนื้อก็คือซึมเร็วมากคือถ้าใช้ครบเซตก็คือดีงามมากทุกคนส่วนโทนเนอร์กับเซรั่มอะไปถือว่าแบบดีแล้วนะแต่จะบอกว่าน้องตัวเนี้ย โอ้โหขอพูดเลยละกันเนาะตัวนี้เนี่ยเขาเป็น boosting นะคะครีมนะคะ 50 ml นะเดี๋ยวให้ดูกระปุกข้างในเดี๋ยวพูดเดี๋ยวแบบว่าเฮ้ยพี่แบบใช้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอะพูดไปก็เดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อใช่ไหมดูค่ะ ให้ภาพเล่าค่ะตอนแรกเต็มกระปุกค่ะ จะหมดแล้วค่ะ ยังไงคะ อ่ะจะบอกว่าตัวนี้นะทุกคนคือมันเป็นเนื้อครีมที่มีความแบบ ไม่ได้ครีมมีความแบบหนาหรือหนืดหน้าตอนทากลางคืนเลยเพราะว่าอันเนี้ยไบร์ทใช้เป็นแค่กลางคืนเท่านั้นนะส่วนตอนนี้จะใช้เป็นตอนเช้าแต่พอกลางคืนก็จะใช้3อันนี้ควบคู่กันคืออันเนี้ยมันจะเหมาะกับกลางคืนมากกว่าเนื้อมันจะมีความ texture แบบว่าเนื้อสัมผัสเขาอะไม่ได้หนาเลยทุกคนคือมันมี feel แบบ feeling แบบสบาย feel good มากๆคลิปนี้ขอไม่ได้ตัดได้ไหมขอพูดแบบว่า real ๆเลยทุกคนเพราะว่าเราอะใช้เองแล้วอยากจะมาบอกต่อเดี๋ยวแบบกักไว้ก็เดี๋ยวหาว่าแบบ เราไม่บอกต่อของดีก็คือต้องบอกต่อถูกไหมตัวนี้นะคะทุกคนเนาะเขาเนี่ยเคลมมาว่าเดี๋ยวขอให้ดูนิดนึงนะคะอ่ะพูดถึงราคาก่อนราคาอยู่ที่ 1,190 บาทนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยปลอบประโลมนะคะผิวแพ้ง่ายนะคะปรับสมดุลน้ำนะคะให้กับผิวนะคะให้ความเย็นทันทีนะคะหลังจากที่ปลอบประโลมนะคะผิวที่บอบบางนะคะไม่มีการเติมเมนทอลนะคะซึมซาบผิวเข้าสู่เร็วไม่ทิ้งความมันอันนี้คือจริงนะทุกคนคือน้องตัวเนี้ยมันเป็น ครีมหรือ moisture กลางคืนที่แบบตอบโจทย์ไบร์ทมากที่สุด อ่ะ พูดอย่างนี้แล้วนะ ยังไงคือต้องทุบแล้วไหม คือถ้าใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวไบร์ทจะทิ้งลิงก์นะคะ ไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้ให้เนาะ คือโดยรวมแล้วอะเอาตรงๆพูดขอกระชับแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยวคนจะน่าเบื่อ คือพูดง่ายๆนะคะ อันนี้เนี่ยโคตรชุ่มชื้น ผิวฟื้นฟูค่อนข้างดี ปลอบประโลมผิวดีมากนะคะ I love ตัวนี้สุดๆ ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้ มันก็ต้องใช้ก่อนลงทุกครั้งอะไรเงี้ย เซรั่มน้องนี่ก็คือจะหมดแล้วทุกคน อันเนี้ยใช้เองก็เลยอยากจะบอกต่อจริงๆ ก็คือแบบว่าเอาง่ายๆเป็นสกินแคร์ Anua รุ่น Birch Moisture นะคะ ที่โคตรจะดีนะคะ แล้วก็ควรจะลงทุนนะคะ ทุกคนอยากให้ไปลองมากๆ I love เวอร์แค่นี้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะไบร์ทนะคะ ก็ได้มาบอกต่อนะว่าไบร์ทใช้สกินแคร์ตัวไหนอยู่อะไรเงี้ยก็คือใช้ 3 ตัวนี้เลยจริงๆนะคะ ใช้หมดนี่ก็เดี๋ยวจะไปลองตัวอื่นดูบ้างว่าเฮ้ยใช้ตัวอื่นบ้างอัปเดตตัวอื่นบ้างตัวไหนดี ลองคอมเมนต์กันเข้ามาทุกคนเพราะว่าบางทีเนี่ยไบร์ทอาจจะตามกระแสไม่ทันขนาดนั้นทุกคนนะเพราะว่าใครอยากให้ไบร์ทแบบลองตัวไหนว่าตัวไหนดีตัวไหนที่แบบมันน่าสนใจอย่างเงี้ยคอมเมนต์กันเข้ามานะคะเดี๋ยวไบร์ทจะไปลองเนาะแล้วถ้าใครนะคะชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ช่วยฝากคลิกไลค์ subscribe กระดิ่งให้ด้วยจ้ะแล้วถ้าใครนะคะอยากให้ไบร์ททำคลิปวิดีโอตัวไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ request เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะคลิปวิดีโอของไบร์ทที่เวลาอัปเดตของใหม่ๆเร็วๆรวดเร็วทันใจนะคะ ก็ฝาก subscribe ไว้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย